ครับ สวัสดีครับพี่น้องสุหม่องสุบ่อนครับ ครับ ผู้ใดกำลังมองหาอยากได้งัวไปเลี้ยงครับ ครับ มาชมมาเบิ่งกันนำสุภาพฟาร์มครับ 101 ครับ บ้านหนองสิม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็ได้งัวแม่ลูกครับ ลูกแม่งามๆมาฝากครับ ได้เครื่องเบิดแล้วครับ เครื่องดำ เครื่องบด หูดำ จิ้มดำ ได้เครื่องทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณ 135 บวกลบหรอครับ ครับ ต้องเบิ่งครับ กินหญ้างามๆดีๆครับ เอาละครับ แข้งขาดีครับ เล็บดี คู่หน้าคู่หลังครับ รับประกันขาถกขาถอนเดือนหนึ่งครับ ต้องห่วงครับ ครับ เบิ่งผมสิวนให้เบิ่งรอบๆครับ ครับ ผมเบิ่งครับ พ่อเลี้ยงครับ พ่อเลี้ยงงัวไทยกลางเฮาครับ บ่ถือว่าน้อยครับ ครับ โทรเลยครับ ผู้ใดโทรมาเมื่อวานก็บ่ได้งัว เพราะมัน เมื่อวานผมก็หางัวบ่ได้ ก็เลยถือโอกาสพักซะจักมื้อ แล่นซุมื้อ เบิดมื้อเบิดคืนมื้อใดก็ได้ ก็เลยมีโอกาสก็เลยพักครับ นั่นแหละ มื้อนี้ได้คู่เดียวก็สิถ่ายคู่เดียวครับ ก็ได้มาอีกก็สิถ่ายลงไปให้ครับ เบิ่งเรื่อยๆครับ ครับ เปิดราคาไว้ถึกๆครับ เห็นแต่เลี้ยงครับ ลูกตัวที่สอง ตัวที่สามเนี่ยครับ ถือว่าบ่แก่หรอกครับ พอเลี้ยงส่ำนี้ ว่าสดใสดี เนื้อหนังดีอยู่ เปิดราคาไว้ 26,500 ครับ ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ นี่เบิ่งครับ เบิ่งเลยครับ งามๆครับ เบิ่งลูกสาวครับ งามๆเลย ลูกสาว 5-6 เดือนครับ พุ่น ลูกสาวกินหญ้าดีงอมๆครับ อยากย้อนแสง แดดกำลังออกครับ โมงกว่า 2 โมง เป็นทางนี้ย้อนแสงครับ ครับ นั่นละ 26,500 ครับ เบอร์โทรก็ 0972098528 ครับ ครับ โทรมาเลยครับ ผมส่งให้ด่วนเลยครับ ใกล้ๆก็เป็นมื้อนี้ครับ ไกลก็สิเป็นมื้ออื่นครับ อยู่กับเบิ่งระยะทางกันครับ น่าเลี้ยงครับ ถือว่าเลี้ยงส่ำนี้ งัวเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเฮาเพราะว่าสงสัยกล้องครับ นั่นล่ะ หางยาวลามเลิกดีแล้วครับ เนี่ย พวกหางฮอดเล็บน้อยไปละครับ นั่นละ เบิ่งครับ เบิ่งเลยครับ 26,500 ส่งให้ฟรีครับ นั่นละครับ ลูกสาวนะ ลูกสาวคักแม่ ครับ ครับ วนให้เบิ่งครับ เอาชัดๆ เจนๆ ครับ บ่ต้องห่วงครับ ยูทูบ บ่ต้องห่วงเลยครับ รับประกันทุกสิ่งทุกอย่างครับ ให้ชัดเจนเลยครับ บ่แม่นถ่ายเลื่อนไปเลื่อนไปคือเฟซบุ๊กครับ อันนี้มันบ่ คนละอย่างกันเลยครับ อันนี้ของผมยูทูบเบอร์ครับ ยูทูบเบอร์ครับ รับประกันซุแนวครับ หรืออยากมาเบิ่งบ้านเบิ่งซองก็ได้ครับ หมู่อยู่ใกล้ๆ บ้านเด้อครับ มาเบิ่งอยู่คอกก็ได้ คันบ่ทันขายก่อน มาเลยครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับ รับประกันครับ เอา คักแล้วที่ครับ มีงัวโคมเดียวสิบ่เว้าหลายครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังสุภาพฟาร์มครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ขอจบคลิปส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ